จับฉลากไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฟุตบอลอาเซียนคัพหรืออาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา และผู้ชนะจากรอบคัดเลือก ติมอร์เลสเตหรือบรูไน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย ทีมชาติไทยต้องออกไปเยือน สอง นัดและเล่นในบ้าน สอง นัด โดยนัดแรกในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ทีมชาติไทยต้องออกไปเยือนบรูไนหรือติมอร์เลสเต ต้องรอดูว่าทีมไหนจะผ่านเข้ารอบมาได้ และวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ทีมชาติไทยเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติมาเลเซีย และนัดที่ สาม ทีมชาติไทยออกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์ และนัดที่ สี่ วันที่ หก ธันวาคม ทีมชาติไทยเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติกัมพูชา ส่วนรอบรองชนะเลิศ วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคม เล่นเลกแรก และวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เล่นเลกที่ สอง ส่วนรอบชิงชนะเลิศ เลกแรกเล่นวันที่ สิบแปด ธันวาคม และเลกที่ สอง เล่นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ติดตามชมติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทย ในฟุตบอลอาเซียนคัพ